เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองพิมพ์ลายตีเกล็ดนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นชีฟอง texture เนื้อทราย แล้วก็นำมาเย็บเกล็ดห่างนะคะ ทั้งตัวเลย ทรงคอจะเป็นทรงคอเหลี่ยมนะคะ ตัดต่อลูกไม้ด้านหน้าเขาจะเป็นออกเหลี่ยม V เบาๆ แล้วก็เชิง ตรงนี้จะเป็นตัดต่อแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะไม่ได้เย็บกด แล้วก็ชิ้นหน้าตรงเนี้ยคือ ตีเกล็ดแยก แล้วก็นำมาเย็บต่อกับทิมนะคะ จะไม่ได้เส้นแบบ จะไม่ได้ผ้าชิ้นเดียวกัน งานละเอียดแบบสวยมาก ส่วนทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขน3ส่วนที่ตีเกล็ดเหมือนกัน ด้านข้างก็จะแทรกลูกไม้ อันนี้แทรกทุกจุดนะคะ ไม่มีเย็บกดเลย ขอบแขนเป็นขอบหนานะคะ แล้วใส่ลวดระบายโดยรอบ ด้านในจะเป็นลังถ่วง แขนเขาจะพองออกนะคะ ตัวนี้ใส่ออกมาคอโปร่งมากสวย ด้านหลังจะเป็นเกล็ดชนนะคะ เป็น V คว่ำ มาทั้งหมด3สีนะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีขาวออฟไวท์ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ดอกชมพูนะคะ แล้วก็นี้เป็นสีกรม มาทั้งหมด3สี สีหวานมาก หรูมาก ใส่สอดด้านในก็สวยนะคะ ตัวนี้มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ